ยนข้อความแชท
สวัสดีครับนะวันนี้นะครับนะมาพบกับบังวานะครับนะแนวทางสล็อตกันอีกเช่นเคยนะว่าวันนี้นะครับนะเวลานะครับนะ
ส่งไป แฟนเพื่อนเขาพาไป ชักพระแฟนเพื่อนเขาพาเที่ยว
สองทุ่มนะครับนะสองทุ่มนะเวลานี้นะครับนะเกมกำลัง
ในตอนไหน
แตกกำลังแจกกำลังจ่ายนะครับนะ
แต่แฟนของเรา
วันนี้นะครับนะบังมานะครับกับทุนหนึ่งร้อยบาทกับเกมนะครับหนู
ไกล เทศกาล
หนูโชคลาภนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้ทุนหนึ่งร้อยนะครับนะ
ได้แต่คิดถึ ง
เราจะไปกันได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุนหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวบังขอไล่ bet แบบแบบ bet step เทพเลยนะครับ นะครับนะ ใจถึงก็รอดนะครับนะใจไม่ถึงก็ร่วงเอาวัดดวงกันไปเลยนะครับเดี๋ยวมาเลยกับเกมหนูนะครับกับทุนหนึ่งร้อยบาทนะวันนี้เราจะไปกันได้เท่าไหร่นะครับฝากน้องๆเพื่อนๆพี่น้องไว้ด้วยนะครับนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกด subscribe ให้บังด้วยนะครับนะโอ้ยมาดิดอกแรกก็เข้าเลยนะครับนะดอกแรกเข้าเลยโอ้ไม่เข้านึกว่าจะเข้าเข้าดิเข้าดิไม่เข้านะครับนะรอดูนะครับเดี๋ยวรอดูหนูโดด
สงกรานต์ก็ผ่าน ยังล่วงเลยเข้าพรรษาไม่ได้เจอ
นะครับ ก็ฝากเพื่อนพี่น้องไว้ด้วยนะครับกด กระดิ่งกดแจ้งเตือนกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ
ไม่เห็นหน้าสักท
ก็เดี๋ยววันนี้มา
ี
เล่นให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะมาบางวาแนวทางสล็อตนะครับนะวันนี้เออมาดิครับสี่ร้อยมา
เสียงแข้งโคนงานชักพระ
bet สี่บาท
ลบมาพักปลายปีนี
นะเดี๋ยวเรามารอดูนะวันนี้ขอเป็นตระกูลเกม้โดดอย่างเดียวเลยนะครับนะ
น้องรู้ไหมคนดี
ขอเป็นตระกูลโดดอย่างเดียวเลยนะขอเป็นแบบลูกโดดอย่างเดียวเลยครับสวยๆครับผมนะ
พี่คิดถึงแล้วแล้ว
เดี๋ยวเราเรามารอดูกันนะนะวันนี้เราจะหวดกันไม่เท่าไหร่
แฟนเพื่อนเขาพาเที่ยวสงกรานต์แฟนเพื่อนเขาพา
สวยจัดไปดีครับผมสี่ร้อยมาอีกแล้วครับผมเป็นสี่บาทมาแปดร้อยแล้วนะน้องๆเดี๋ยวเรามารอดูนะวันนี้เกมแบบหนูนะครับนะเราจะไปกันได้เท่าไหร่นะครับ
เวียนเทียนพี่บ่าวได้แต่พิมพ์เขียนข้อความแชท ส่งไป แฟนเพื่อนเขาพาไป
เรามาดูนะว่าวันนี้บางกระแตกไปเท่าไหร่
ชักพระแฟนเพื่อนเขาพาเที่ยว
ไปที่ bet เก้าสิบเลยนะครับนะวิธี
ในตอนไหน
step เทพลูสวยนะครับนะวันนี้หนูโดดจัดเลยนะครับนะ
แต่แฟนของเราโย
น้องๆดูไว้นะครับนะเกมนะครับนะวิธีการเล่นวิธีการไล่
ไกล
bet นะครับนะ
เทศกาลไหนได้แต่คิดถึ
ใครที่แบบว่าชื่นชอบในการเล่นนะครับนะไปโหลดเกมมาเล่นนะใน
ง
Play Store อะไรเงี้ยเกมสล็อตเงี้ยครับลองไปโหลดมาลองกันดูลองกันดูก่อนได้นะครับนะ
หรือมัง
นะครับวันนี้เราเอาเกมแบบลูกโดดมาเล่นกันเลยนะครับนะเกมแบบลูกโดดมาเล่นกันเลยนะแบบตระกูลโดดอย่างเดียวเลยนะครับนะวันนี้เวลาสองทุ่มนะ
ใบดีใช่ไหม ก็ได้ ลบ ตาย
เวลานี้ก็ถือว่าเกมเวลานี้ก็ถือว่าเกมเข้าดีด้วยนะครับ
ถึงเหมือนเดิ
ตอนนี้ก็มา เก้าพัน แล้วนะโอ้ยแป๊บเดียวนะผมบอกไว้นะวันนี้ถือว่าสุดเอาเรื่องอ่ะผมบอกไว้
ม
เดี๋ยวเรามารอดูนะครับวันนี้นะผมจะบวกไม่ได้อะไรนะก็ทุนหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเรามารอดูของบังนะวันนี้บังมีแจกอีกเช่นเคยนะครับกิจกรรมนะครับนะกิจกรรมเรามีแจกกันอีกเช่นเคยนะครับนะใครอยากเข้ากลุ่มไหนอะไรแจ้งบังได้เลยนะครับนะบังจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับนะ บังวานในทางสล็อตนะครับนะก็ฝากคลิปวิดีโอนี้นะครับนะรับชมเพื่อเป็นแนวทางไว้ด้วยนะนะรับชมเพื่อเป็นแนวทางด้วยโอ้ยรอบนี้มาครับผมนะ รอบนี้มาครับผม เก้าหมื่น ว่าน้องๆเฮ้ยวันนี้นะวันนี้ผมบอกไว้เลยนะมีแตก มีแตกล้านแน่นะครับนะวันนี้เดี๋ยวรอดูครับหนูแบบเต็มจอแบบเต็มหน้าจอเลยนะ ขอแบบวายลงแบบเต็มจอ
ถอนหายใจ
นะครับวันนี้เราเจอ bet เก้าร้อยนะครับนะเวลาสองทุ่มนะเวลานี้โอ้โหแม่งเข้าโคตรสวยเลยนะครับ
เป็นครั้งที่เท่าไร แล้วไม่รู้ ที่เป็นอยู่
ก็ฝากเกมไปด้วยนะฝากเกม้ฝากเพื่อนๆพี่น้องไว้ด้วยวายโอ้ยวายแม่งเข้าว่ะโอ้ยรอลุ้นเต็มจอนะครับผมรอวายเต็มจอถ้าวายเต็มจอเข้านะผมบอกไว้กิจกรรมเหมือนเดิมครับแคปหน้าจอแจกนะครับนะ
ก็รู ว่ามัน หนักหนา โซลำพัง หลายครั้ง มันโท แต่หน้าไม่พอยังลอยเข้ามาถามไทยในความฝันว่าต้องสู้ให้ได้
แคปหน้าจอแจกกันอีกเลยนะครับนะว่าเป็นรางวัลซุป ซุปเปอร์นะครับนะรับรางวัลก้อนโตด้วยวันนี้นะครับนะหนึ่งแสนนะครับ
เรายังไม่ตา
สามหมื่นห้าพัน บาทโอ้โหวันนี้โหรวยซับเลยนะวันนี้วันนี้รับซับแบบรวยๆเลยนะครับนะ
ยังหายใจวันนี้
bet เก้าร้อยไปดีน้องๆเดี๋ยวรอดูนะผมอยากเจอแบบไวขึ้นเต็มหน้าจอเลยนะครับนะเดี๋ยวนี้ลงให้ดูเลยนะครับ
เศรษฐกิจไม่ดี ค่าแรงภาษีกาเดินสวน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเกม ก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับแล้วก็คุยกับบังบาไปด้วยนะครับนะ
ทาง น้ำตาไหลท้อใจอยู่บ้างแต่ยังคงฝื
สวยจัดครับผมดอกนี้อึ้งล่อล่อเข้าไปดิล่อไปดิโอ้มาว่ะมาว่ะ
นลูกมันวกวน
นะครับน้องๆนะครับนะบางวันนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
ผู้คนสับสนด้วยอำนาจ
สวยจัด นะครับนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
เหนื่อยแทบหมดแรงจะล้ม
โอ้ยวันนี้แม่งเข้าสุดว่ะนะวันนี้บังเล่น
ทั้งยืน
bet เก้าร้อยเลยครับนะว่าจะดันให้สุดนะ
กัดฟัน ลุกขึ้นสู้ต่อไป
กลัวจะโหดเกินนะครับนะตอนนี้ก็ทำทุนมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอดูนะวันนี้เราจะแตกไปได้เท่าไหร่นะครับนะเราเรามารอดูสวยปะล่ะ
กลับมาถามใจตัวเองว่ายังมีแรงเหลือสักแค่ไหน
ใจตัวเอง โอ้
คนข้างหลังยังไม่สบายจะให้ถอดใจง่ายๆคงไม่ไหว
เดี๋ยวฟังเพลงกันไปชิวๆด้วยนะครับนะฟังเพลงไปด้วยเล่นสล็อตไปด้วยนะครับนะเออเป็นมิติใหม่แห่งการเล่นเกมนะครับแล้วเราไม่ควรแบบว่าฟังแต่เสียงเกมนะครับ
อดทนสู้มัน ให้ถึงฝั่งเป็นความหวังของคน
ประสาทมันจะเสีย นะครับนะประสาทมันจะเสียนะ
ที่รอ
สวยจัดนะผมนะบังขอปรับ bet เลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะ bet
พาไปแดงรังมือสตา
bet แบบว่าตันๆเลยนะครับนะ
เสียงโนรายังเอื้อนว่า
นะครับ เดี๋ยวเรามากดแบบโหดๆเลยนะ
ให้ลุยต่อให้สุดแรง
อ่ะ วันนี้เล่นแบบแบบว่าโหดๆเลยนะน้องๆดูไว้นะครับวิธีการไล่ bet นะครับนะน้องๆวิธีการเล่นน้องๆดูไว้แต่ดูดอกนี้นะ สวยจัดครับผมนะ รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูนะสี่พันเอาดิน้องๆรอบนี้นะรอบนี้ถึงกับถึงกับร้องเลยแหละผมบอกไว้ร้องมาล่าน้องๆมาดิแตกมาสี่แสนแล้วนะรอบนี้โอ้โห วันนี้แม่งโคตรสุดอะนะครับ นะครับวันนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยมีแตกล้านแน่นอนนะครับนะแตกเป็นล้านนะวันนี้ผมบอกไว้นะ ตั้งแต่ต้นแบบว่าช่วงเย็นนะช่วงเย็นช่วงห้าโมงนี่ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะแตกไปล้านกว่านะโห
ค่าแรงภาษีกาเดินสวน
วันนี้ถือว่าสุดจัดนะวันนี้ถือว่าสุดจัดและนี่ช่วงสองทุ่มอีกนะนะเกมกำลังเข้าเลยนะครับนะเวลานี้
ทาง น้ำตาไหลท้อใจอยู่บ้างแต่ยังคงฝื
นะครับนะเกมกำลังเข้าเลยนะครับน้องๆนะครับนะตอนนี้บังบวกมา
น
แปดแสนกว่าแล้ว
โลกมันวกวน
นะครับ ก็ฝากเกมไว้ด้วยนะฝากเกมไว้ด้วยนะครับนะ
ผู้คนสับสน
เป็นเกมหนูนำโชคแห่งโชคลาภนะครับหนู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 นะไปลองเล่นกันดูได้นะครับนะใครที่ชอบเล่นนะครับสายโดดวันนี้สายโดดเข้าเลยนะ
ด้วยอำนาจ เหนื่อยแทบหมดแรงจะล้ม ทั้งยืน
วันนี้สายโดดเข้าแบบ
กัดฟัน
จังๆนะครับนะ
ลุกขึ้นสู้ต่อไป
เออก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะใครที่แบบว่าชอบเล่นแบบลูกโดดนะครับ สวยโดดมาแล้วหนึ่งล้านสองแสนมาเอาเรื่องว่ะนะนะวันนี้เอาเรื่องนะครับเรามารอดูนะวันนี้แตกไปเท่าไหร่เอาแบบให้สุดเลย
กลับมาทำ สัก
ดันกันให้สุดเลยนะวันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet ที่ห้าพันเลย
คนข้างหลังยังไม่สบายจะให้ทอดใจ
นะครับเดี๋ยวไล่ bet ห้าพันเลย โอ้ยสวยครับผมดอกนี้ไปดิ
ง่ายๆคงไม่ไหว
เอาเรื่องครับถ้าถ้าคูณสิบนะบอกไว้นะ
อดทนสู้มัน
มีเหวอนะครับนะมีเหวอผมบอกไว้นะ
ให้ถึงฝั่งเป็นความ
ถ้ามีคูณนะมีเหวอที่ตอนนี้มาสี่แสนนะครับนะโอ้สวยจัดนะครับเดี๋ยวเราปรับ bet ไปที่แบบโหดๆเลยนะน้องๆเดี๋ยวเรามารอดูนะครับ bet ห้าพันไปเลยนะครับอั้นๆกันไปเลยนะ
เอือนว่าให้ลุยต่อให้สุด
สวยจัดไปเลยน้องๆ เออไหวเข้ามานะมากินเต็ม ถั่วก็ได้ โอ้ยตัวจีนช่วยมาสวยได้ดอกนี้ไปเลยครับผมรอบนี้ห้าพันนะเดี๋ยวรอดูนะมีลงหลัก
กลับมาถามใจตัวเองว่ายังมีแรงเหลือสักเพียงไหน
หลักห้าแสนนะครับนะ โอ้เล่นแบบนี้แตกกันกระจายนะครับนะน้องๆนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับนะดูไว้ความบันเทิงดูไว้ความสนุกสนานนะครับนะ
คนข้างหลังยังไม่สบาย
เออแต่ถ้าใครแบบว่าอยากเล่นนะครับนะ
ใจถอดใจ
ลิงก์เกมอยู่ด้านล่างนะครับกดเข้าไปเลยนะครับนะเล่นกันได้เลยแค่สมัครสมัครจ่ายจบนะครับ
ง่ายๆคงไม่ไหว อดทนสู้มัน
สมัครสมัครเสร็จจบนะอะไรนี่แหละประมาณนั้นนะน้องๆ
ให้ถึงฝั่งเป็นความหวัง
นะครับรอบนี้มาโอ
คนที่ร้อ
ย นะครับรอบวันนี้แม่งโคตรสุดนะวันนี้แตกกันแบบว่า
หากไอ้เพลงนั่งลุงสตอ
ในประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับนะที่ว่าผมแตกแบบหนักๆเลยนะก็วันนี้แหละครับนะวันนี้เวลานี้ลูกโดดครับ
เสียงโนรายังเตือนว่าอ้อยลุยต่อให้สุดแรง
เกมตระกูลโดดนี่แม่งโคตรสุดนะครับนะสุดจัดโอ้ยอีกแล้วดอกนี้คุ้มๆครับผมนะอืม
คิดถึงทองเล็ก
นะครับเดี๋ยวเรามารอดูนะเบ็ดห้าพันวันนี้นะเดี๋ยวเรามารอดูนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับนะช่วงท้ายไลฟ์นะว่าเราจะบวกกันไปเท่าไหร่นะวันนี้เรามีกิจกรรมแจกกันเหมือนเดิมนะครับน้องๆเรามีกิจกรรมแจกกันเหมือนเดิมนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับนะ
คลันเคยผูกเล นอนตายต้นพา แลเคยเห็นหาดทรายขาว เด็กน้อยวิ่งลัก ยอกยาวสุขใจ
ใครที่เข้ามาใน YouTube นะครับนะ บางจะทิ้ง
รออีกไม่นาน
ไลน์แอดช่องชื่อของของบางนะเป็นไลน์แอดส่วนตัวไว้นะครับนะ
จะหอบความฝันที่มีลบไป
ให้ทุกคน กดทักเข้ามานะครับนะไลน์แอดส่วนตัวนะครับนะใครอยากเข้ากลุ่มไหนบอกได้นะครับนะเดี๋ยวบางส่งเข้าไปเลย
และได้เต็มปากว่าลูกทำได้ พ่อและแม่จะต้อง
นะครับ นะ ที่นี่นะครับนะมีจบครบที่เดียวแน่นอนนะรับประกันนะ
ภูมิใจในตัวลูกชาย คนนี
มีครบจบที่เดียวแน่นอนนะผมรับประกันเลยนะครับวันนี้แบบเดี๋ยวผมแจกนะวันนี้
้ และได้เต็มปากว่าลูกทำได้
วันนี้นะผมแจกนะครับนะใครที่มาแล้วผมแจกกิจกรรมนะครับนะแคปหน้าจอมาเลย
พ่อและแม่จะต้อง ภูมิใจ ในตัวลูกชาย
นะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากไหนนะครับนะมา YouTube นะครับ
แรง
มาทูบรับไปเลยครับผมนะ เออรับเป็นรับไปเลยรับเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีไปเลยนะครับผมนะของจริงครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะโอ้โหแปดนาทีช่วงนี้มาสามล้านกว่าแล้วนะ นะครับวันนี้ว่าเล่นเล่นเล่นหนูถึงถึงกับโหดโหดมากเลยนะ วันนี้เล่นกันแบบโหดๆมากเลยครับน้องๆนะ วันนี้ก็เกมเข้าแบบสวยๆเลยนะครับ เกมเข้าแบบสวยๆเลย สวยจัดนะวันนี้ ห้าแสนว่ะน้องๆเอาว่ะ วันนี้แบบ จัดกันแบบระบบเต็มแบบเต็มคาราเบลเลยนะ
ค่ำคืนนี้สายดีกรีเพื่อนส่งเพื่อนสีต้องมีเมา เหน็ดเหนื่อยกายาร้อยพันปันงามาบรรเทาทิ้งทุกลงขวดหนวดเอาดื่มให้พวกเราชาวโค
ก็ฝากเพื่อนไปด้วยนะครับนะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางได้ โหแต่งมาสามล้านวันนี้แบบ เดี๋ยวผมไปออกรถใหม่เลยครับเดี๋ยวไปซื้อรถใหม่เลย เราไปซื้อรถใหม่เลยครับนะวันนี้บวกมาสามล้านกว่าเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะครับดอกนี้ไปดิห้าแสนต้องมาแล้วนี่ครับดูนะครับวันนี้เดี๋ยวดูแตกกันแบบโหดๆเลยนะครับนะ แตกกันแบบโหดๆเลยนะแตกกันแบบเวอร์วังอลังการมากนะวันนี้ แตกกันแบบเวอร์วังอลังการมากนะเจอหนู bet ห้าพันไปดิทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุนหนึ่งร้อยบาท bet ห้าพันของจริงว่ะ ของจริงว่ะครับนะโอ้ยอีกแล้วครับผมนะ นะครับสวยจัดนะวันนี้เดี๋ยวเรามารอดูนะครับนะโอ้ยสวยจัดนะวันนี้ นะครับเดี๋ยวดูนะช่วงท้ายคลิปนะครับนะ ว่าเราจะถอนกันได้เท่าไหร่นะครับนะว่าเราจะถอนกันไปได้เท่าไหร่นะน้องๆเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับอืมเดี๋ยวเราดูมารอดูกันเดี๋ยวเรามารอดูกันน้องๆเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ
มสัมพันธ์แก้วนี้เพื่อวันที่อยากเมา
สวยจัด สวยจัด สวยเกิน สวยบรรลัยเลย สวยไปเลยดอกนี้ครับผมห้าแสนมาแล้ว
ที่ลาไม่เรียกคนเฮาที่โกแหง
นะครับนะห้าแสนมาแล้วครับผมนะเอ
คืนนี้อย่าปล่อยอย่าปล่อยกับพวก
อ ของจริงครับผมนะ ของจริงนะวันนี้นะโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยว่าแม่งแตกดีเกินอะไรจะขนาดนั้นนะ นะมาแตกดีเกินนะครับนะ เว็บตรงนะครับดูอัตราการแตกนะครับนะ ไม่มีการซ้ำครับผมนะ เออ แล้วก็บอกบางคนว่าเฮ้ยเข้ามาดูเฮ้ยคลิปวิดีโอว่ะนะครับนะแตกเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับดูนะครับนะไม่มีแตกหน้าเดิมนะครับนะนี่ไม่ใช่คลิปวิดีโอนะเล่นกันสดๆนะครับนะเล่นกันสดๆเลยนะครับน้องๆอืมหวดกันแบบสดๆเลยนะครับนะนะครับบังขอพ่อดีกว่านะครับนะนะวันนี้นะ
รินไปอย่าให้แก้วไกล
วันนี้นะครับนะก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับนะ
ด้วยคำว่ารักและคิดถึงแทนคำซึ้งซึ้งด้วยวิสกี้แดง
บางวานะครับแนวทางสล็อตนะครับนะ ก็ฝากคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับนะอย่าลืมใครที่เข้ามาแล้วนะครับ
ดื่มสมใจเมื่อคงสงายพอมีแรง
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนะ
ขอกินลง หน่อยแก้มแดง
แล้วก็ผู้ที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดควรได้รับคำแนะนำนะครับนะควรได้รับคำแนะนำอย่างแรงเลยนะครับนะบางทิ้งทิ้ง arena นี้ไว้นะทุกคนเข้ามาแล้วอ่านไอเจอคลิปวิดีโอนี้ให้แคปหน้าจอนะครับแล้วทักเข้ามาบางก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับทักมาคุยกันเดี๋ยวบางมีแจกกิจกรรมด้วย
ไม่มีถูกแพงถ้าถูกใจ เอาชน เอาชน ความสุขสมรางวัลคมคมด้วยเม รัย ลบรอยความเหงาด้วยความเมาและเพื่อนรู้ใจชินุดสุราก็อาศัย
นะครับนะวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้แตกกันแบบโหดๆเลยนะวันนี้หวดไปนะครับ
ยันเช้ากันไปไอ้เพื่อนเออ
ทุนหนึ่งร้อยบาท bet ห้าพันแตกเต็มหน้าแล้วครับนะห้าล้านหกโอ้โหสุดๆนะครับนะวันนี้ต้องขอลาลาเพียงเท่านี้นะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับน้องๆ
เออมีจนจำไว้ทุกคนจะบอกกล่าวไม่มีสิ่งไหนเข้าใจเราได้เทียมได้เท่ากับ